พี่น้อง เจอราชินีเห็ดแล้ว ดอกใหญ่จ้าแบบนี้หัน จ้าแต่เรามาบ้านหาเห็ดมาเราก็หากระเจอนี่แหละเนาะปะตองเนาะ สวัสดีจ้า มาหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง ปะตอง
สวัสดีครับ
เจอเห็ดระโงกหินจ้ะ ฝนตกเด้อพี่น้องฝนตกลิ้นขนาด
ลงหินนี่เนาะ
ได้มาเลย3-4 ดอกจ้ะ
เพิ่งมาพี่น้อง
เพิ่งมา พี่น้อง เจอราชินีเห็ดแล้ว ดอกใหญ่โพดโพ
ว้าว
เต็มกำเบาตองเลยโห ว้าดอยากโซเด้ดอกนี่ เอ้ย
ไงดีเอา
เต็มอันกระมองเลยก้นกระมองเลย เห็ดพึ่งจ้า พึ่งอย่างพี่น้อง พี่น้องดอกนี้บักใหญ่ ล่มแล้ว จับก้านเลยบ่ต้องเอ้ย
มันหนัก
มันนักมันละล่มเนาะ
<laughs> มันแข็งอยู่เด้
หากระบาล
บ้าน
เฮ็ดอย่างทำบ่ต้องตอนหน้าเฮ็ดดินบ่
นั่นน่ะ
เออ เห็นมั้ย
ยังงงหิน
บ่แม่นเฮ็ดดิน
นั่นน่ะ
เฮ็ดดินนี่บ่ต้อง นี่ เนาะมันเปื่อยแล้วพี่น้อง ก็ทำเสื้อ ดินพี่น้อง ดอกงามคักดอกบักใหญ่ เห็นที่แรกนึกว่าเฮ็ดละโงกนะบ่ต้องเนาะเออมองคุณนะ
เฮ็ดเพิ่งบ่
เฮ็ดดิน งามพะนะ งูบ่ตอง ใหญ่คัก
ปลาใหญ่ พอเก่งเลย
โอเคเลยเป็นบ่ โอ้ พอแกงเลย
นี่
เลือกใส่บ่ถือว่าใส่บ่ได้บ่ ไม่ยังบ่ตอง แม่นตัว
ไข่เนาะ
ป้าดพี่น้องคืองามแท้ เจอไข่แล้วตะเฮา ไข่กับบักใหญ่เนาะสมดอกเนาะ
คนดอกเห็ดละโงกขาว โอ้ พอเก่งเลย้
พอแกงแล ว
เกี่ยมันก็ ไม่มีพี่น้องไม่มีหมู
ไม่มีหมูเลย เอาตองเห็นขาวๆว้า
ว่า ขาวพี่น้อง โอ้
พี่น้องอย่าว่าสาวไข่เวอร์เด้อสาวไข่ตื่นเต้นแฮง
สามพี่น้อง
เสียงดูแบบโอ้
สี่ ถอยกันถอยกัน
อ๋อสาวไข่ ให้ก็ต้องเคลียร์ก่อนโอ้
น้องมึงดูสะโอนตาสะโอน
โพดโพเบิ่งน้องบ่ต้องให้สาวไข่เบิ่งใกล้ๆเนาะ
เอาก็ได้ หมู่เพื่อนเลยนี่
ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
งามเลย
หากระเจอจ้าแบบนี้หัน ป้าดแต่เรามาบ้านหาเฮ็ดมาเราก็หากระเจอนี่แหละเนาะบ่ต้องเนาะ
ง่าย ทั้งไข่ทั้งจูมทั้งบ้าน
พอเก่งเลยได้หมอใหญ่พอดีเนาะบ่ต้องเนาะรวมกันเลย
มองใหญ่ น้อง สะโอนบ่ โอ้ย มันกำลังออกอัน
แสดงว่าแถวนี้คนมาบ่ฮอด เนาะบ่ต้องเนาะ
มาตลอดเลยแต่บังเอิญมันยัง
มันบ่เห็นเนาะป่ามันกว้าง งามคัก
เงาเลยพี่น้อง
เจ้าใครเห็นห้อยเพิ่นเอาอยู่ได้เมื่อกี้
หลายมุมนี้
แสดงว่ามุมนี่หลาย นี่พี่น้อง
ล่างเอา
เป็นอะเนี่ย ให้พอต้องเลาะหาแถวนี้แหละเฮา สิได้ ปวกเหรอฮะ เพิ่นออกทีละดอกค่ะ
พวกกำพร้า
นี่พี่น้อง
งามเลยดอกนี่
ดอกงามๆ
ตื่มกัน
ตื่มกันตื่มกัน อีกแล้วพี่น้อง งามขนาด หมานแรกกับเฮามือนี่
หมานมันเลย
หมานแต่ดอกใหญ่ๆอีกต่างหาก
เมื่อนั้นบุหมานเท่ามันนี้
จ้ะ
ฮักเนาะรุ่นนี้เนาะ
ฮักเลยบ่ต้อง
เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่
เป็นตาใหญ่เลยไม่ต้องเครียดกัน
เดี๋ยวเห็นบ่ไปไกล
เป็นหมานเป็นหมานเล่นมา
คนหมานบ่
เออเก่าก็
โอ้ หลอกเลย หักบ่ต้องฝนตกจ้ะ
ตกดิน โอเคแล้วเหรอ
ดินนี่อยู่ ไป ย่างไปบ่ต่อหาต่อเฮา
มันไข่มันนะนี่บ่ นี่ขาว
ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่พี่น้อง
ขาวขาวนี่ยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปพี่น้องเด้อ
โอ้บานแล้ว
มาเลย
เออ
ป้าดให้ดิเน่าเลยเนาะบ่ตองเนาะ
ดาว
จะได้ เด็กพี่น้อง อันนี้เด็กบ่อตอง โอ้
บ่เห็นเลย
ยบ่อตองก็ได้
เกือบเหยียบ
เห็นแต่ดอกบานเนาะอันนี้มันบังจ้ะ บ่อตองเราบ่เห็น เป็นหัน ไม่บัง ก็เราบ่เห็น
งามขนาดนี้กันเลย
ดอกน้อยเนาะตัวนี้เพิ่นดอกน้อยจักหน่อย ดี
ผ่านพี่น้อง
หาปั๊บ
นุ่ม
มาเบิ่งดูบ่าวตอง
นี่หยัง
เห็ดละโงก
โอ้
ให้บ่าวตองมาเก็บ
มันแท้ ดอกนึงบ่
ดอกนึงงามขนาด น่ะโอ้ยงามคัก มันแม่นบ่บ่าวตอง เบิ่งเนาะ โอ้ยบ่แม่นเด้พี่น้อง แม่นแน่
ไม่หนอ
แม่นบ่ บ่ เจ้าใครจะว่าบ่แม่น แม่นเนาะ
เออแม่น
เอาสเก็บ
ต้องหอม
คือล่มระบ่ตอง
เป็นนักเลยฝนตก
หนักเนาะ ฝนตกขึ้นหนักจ้ะดิ
เป็นนัก
ดอกเพิ่นถือกี่ตม
อะไรเนาะ
ไป เฮ็ดน้ำหมากดอกค่ะ จะไข่นี่เป็นเห็ดละโงกจ้ะเป็นดอกน้อยดอกนี่ ดอกน้อยก็นัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ดอกเลยบ่ต้อง บ้า ได้เกงใหญ่แล้วนี่บ่ต้องมึงเนาะ เขาแป้งบ่ เฮ็ดดินยังบ่ออกเนาะ
ขาด
พี่น้อง เจอเห็ดละโงกหินหมูนี่สี่ดอกจ้ะ ดอกกำลังบานๆ แต่งามแต่ว่า งามนะ ออกเป็นคู่เลยเนาะ ไป บานแล้วพี่น้องก็ยังได้อยู่
คนถือคนซื้อ
คนถือจ้ะ จักบ่ให้เพิ่นอาหารนี่ได้เนาะ
ดินเมื่อคืน
มันมือมันคืน ไป ไม่ยังค่ะบอตองขาวๆ เจออีกหนึ่งดอก
ผมถือมัดเลยเหมือนกัน
หนึ่งดอกบานคือเก่า
รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
เป็นดอกไม้เลยเนาะบอตองเนาะ ดอกงามนะ
งามเลยพี่น้องแข็งเลย
เพียงแต่ฝนเนาะ
ถือฝน
ลอกเลยบอตอง ลอกเลยจ้าตีนค่ะ เอาไปเขาก็บ่ได้หั่นดอกบ่ได้กินดอกลอกคือเก่า
แข็งเลยพี่น้องถือฝนซื้อ
ดีโอ้กลางกระต่ายใหญ่แล้วไปจ้าหาต่อ เดี๋ยวพี่น้อง
ครึ่งตะกร้า
เครื่องกระต่ายใหญ่ตัวงามๆอยู่ข้างล่างจ้ะ ไปเมื่อบัดนี้ฝุ่นทาง ไปเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ด้วยจ้า
งาม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่นี่ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ครับ
รถจอดตอนหนาผู้พี่น้อง